สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินเปล่านะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะคะ บนเนื้อที่ 100 ตารางวาค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ หรือว่าท่านใดสนใจจะทำห้องเช่าก็ได้เช่นกันนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ขับตามเส้นทางมาจากถนนรังสิตนครนายกเลยวัดอัยยิการาม เลี้ยวเข้าถนนเลียบคลอง 9 ฝั่งตะวันออกไปตามเส้นทางวัดบึงกาสามประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ จะเจอที่ดินแปลงนี้นะคะทุกท่าน หน้าที่ดินติดกับถนนลาดยางของชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา หน้าแปลงที่ดินกว้าง 10 เมตรนะคะ ยาว 12 เมตรค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ 100 ตารางวา 400,000 บาท ราคานี้เจ้าของบอกว่าพร้อมค่าโอนและภาษีทั้งหมดให้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่คุณมุ้ย เบอร์โทรติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน ที่ดินสวยๆทำเลดีนะคะ พิกัดอยู่ใกล้ตัวเมืองนะคะทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหาไว้พักอาศัยนะคะ จังหวัดปทุมธานี อำเภอหนองเสือ ตำบลบึงบา บนเนื้อที่ 100 ตารางวานะคะ ราคาเพียง 400,000 บาท ฟรีค่าโอนและค่าภาษีทั้งหมดด้วยค่ะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ